เล่าไปเรื่อย หลอนหลอน
เป้งเป็นชายวัยกลางคนร่างท้วมผิวคล้ำแดดแบบคนทำงานนอกสถานที่ทุกวัน เขาทำงานกับวงมโนรามาตั้งแต่หนุ่มแน่น จนถึงวันนี้ก็เกิน 10 ปีเข้าไปแล้ว หน้าที่ของเป้งคือการจัดเวที เดินไฟ ติดตั้งเครื่องเสียง และควบคุมความเรียบร้อยเบื้องหลังให้การแสดงดำเนินไปอย่างราบรื่น เป้งไม่ใช่นักแสดงไม่ได้ขึ้นเวที แต่ถ้าไม่มีเป้ง วงก็เหมือนขาดหัวใจสำคัญ ช่วงนั้นเป็นฤดูฝนเพิ่งผ่านพ้นฟ้าเปิด แดดแรง งานวัดก็ทยอยจัดกันมากมายทั่วภาคใต้ โดยเฉพาะในจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งมโนราระดับตำนาน เป้งกับทีมได้รับงานจัดเวทีในวัดแห่งหนึ่งแถบชานเมือง เป็นวัดเก่าแก่ที่อยู่ติดเนินป่าเตี้ยๆ ห้อมล้อมด้วยต้นไม้สูงใหญ่ วันที่เป้งเดินทางมาถึงพร้อมรถบรรทุกอุปกรณ์ พวกเขาลงมือจัดเวทีกันตั้งแต่บ่าย จนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เหงื่อไหลทมเสื้อ กลิ่นกล้องไฟและฝุ่น ผสมกับกลิ่นข้าวแกง ที่ลอยมาจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแถวหน้าเขตวัด ทีมงานแต่ละคนต่างเหนื่อยแทบขาดใจ พี่เป้ง เดี๋ยวคืนนี้เล่นตอน2 ทุ่ม เราจะพักกันยังไงดี ไอ้ตั้มเด็กรุ่นน้องคนหนึ่งในทีมถามขึ้น เป้งถอนหายใจ เอ็งกับคนอื่นไปกินข้าวก่อนเลย เดี๋ยวพี่กับไอ้ดำขอหาที่นอนพักแป๊บ จะไม่ไหวแล้ว ไอ้ดำเพื่อนร่วมรุ่นของเป้งหัวเราะแห้งๆ แล้วพยักหน้า ทั้งสองคนเดินออกจากลานวัดฝ่าฝูงชนและแสงไฟประดับไปเรื่อยๆ พวกเขาเลี่ยงโซนขายของซึ่งเริ่มคึกคักขึ้นทุกนาที แล้วเดินอ้อมด้านข้างโบสถ์ไปยังเขตหลังวัดที่เงียบสงัด นี่พี่แน่ใจเหรอว่าแถบเนี้ยปลอดภัย ไอ้ดำถามเบาๆ ปลอดภัยสิ หลังวัดนะเว้ย ไม่ใช่ป่าช้า เป้งตอบขำๆ ทั้งที่ใจจริงก็ไม่ได้แน่ใจนัก เขาเพียงอยากหามุมเงียบๆไว้นอนพักให้หายเหนื่อยก็เท่านั้น ทั้งสองคนเจอมุมหนึ่งที่ใต้ต้นโพเก่าใหญ่ ใกล้กับอาคารไม้เก่าเหมือนศาลาหลังเล็กๆ แต่ไม่มีใครใช้แล้ว พวกเขาปูเสื่อที่พกมานั่งพัก สองคนคุยกันเงียบๆจนเงียบเสียมไปโดยไม่รู้ตัว ในขณะเดียวกันที่ลานวัดด้านหน้า บรรดาทีมงานเริ่มทยอยกลับจากกินข้าว บางคนเริ่มเตรียมเครื่องดนตรี บางคนเดินหาของกินเพิ่ม แต่กลับไม่มีใครเห็นเป้งกับดำ พี่เป้งไปไหนวะ ไอโอถามขึ้น บอกจะไปหาที่นอนพักกับพี่ดำ แต่ไม่เห็นกลับมาเลย โทรก็ไม่รับ ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ4 ทุ่ม งานวัดยังครึกครื้น เสียงเพลงลอยมาจากลำโพงขนาดใหญ่ กลิ่นขนม กลิ่นหมึกย่างฟุ้งทั่วอากาศ ทว่าความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจทีมงานทุกคน จนถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่มีใครเจอเป้งกับดำ ทุกคนตัดสินใจเดินหาทั่ววัด โทรศัพท์ก็ไม่รับ สัญญาณก็เหมือนหลุดหลุดหายหายไปหมด มันหายไปไหนกันวะ ไอโอเริ่มหงุดหงิด ตั้มเสนอขึ้นมา เราไปถามเจ้าอาวาสดูไหมพี่ เผื่อท่านรู้ว่ามุมไหนในวัดห้ามเข้า ทีมงานรีบพากันเดินไปที่กุฏิ เจ้าอาวาสเป็นพระสูงวัยใจดี แต่ดวงตาเข้มลึก ท่านฟังเรื่องทั้งหมดแล้วพยักหน้าเบาๆ ถ้าเป็นหลังวัด ตรงต้นโพใหญ่ นั่นแหละ ที่นั่นเคยเป็นป่าช้ามาก่อน หลวงพ่อก็ไม่กล้าเดินผ่านตอนกลางคืน ทีมงานตัวชาไปทั้งกลุ่ม เองรอที่นี่ ข้าจะไปกับเอง เจ้าอาวาสหยิบขวดน้ำมนต์แล้วสวดเบาๆ ก่อนเดินนำทีมงานไปหลังวัดพร้อมคบไฟ เมื่อไปถึงจุดใต้ต้นโพ เป้งกับดำยังคงนอนนิ่งอยู่ที่เดิม ทั้งคู่เหมือนหลับลึก ไม่มีท่าทีรู้สึกตัวแม้แต่น้อย เจ้าอาวาสพรมน้ำมนต์และเรียกชื่อพวกเขาหลายครั้ง ในที่สุดเป้งก็ขยับตัวเล็กน้อย ก่อนค่อยๆลืมตา เฮ้ย พวกมึงไปไหนมา หาแทบตาย ไอโอตะโกนเสียงดัง เป้งมองหน้าทุกคนอย่างงุนงง พวกกูอยู่ตรงนี้ตลอดเลย ไม่เห็นมีใครมาเรียกเลย ดำลุกขึ้นสะ พลางขยี้ตา ฝันเหมือนฝัน แต่เหมือนจริงมากเลยเว้ย เจ้าอาวาสยกมือพนม พวกเองไม่ใช่แค่หลับ พวกเองโดนพวกที่อยู่ตรงนี้ปิดตาไว้ ไม่ให้ใครเห็น ไม่ให้ได้ยินเสียง อะไรนะหลวงพ่อ ตั้มขนลุก ที่นี่วิญญาณที่ยังไม่ไปผุดไปเกิด เขานอนอยู่ พวกเองไปนอนทับที่เขา เหมือนขวางที่นอนเขา เขาเลยทำให้ทุกคนมองไม่เห็น เป้งกับดำเริ่มรู้สึกเย็นๆวาบๆไปทั่วร่าง ราวกับเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเพิ่งผ่านบางสิ่งบางอย่างที่น่าหวาดหวั่นมา เจ้าอาวาสเอามือตบไหล่ทั้งสองคนเบาๆ ก่อนกล่าวต่อว่า จิตของพวกเองไม่แข็งพอ แต่โชคดีที่ไม่มีใครถูกตามกลับบ้านไปด้วย ไม่งั้นลำบากกว่านี้ ไอโอรีบพูดแทรกทันที แล้วแบบนี้คืนนี้ยังนอนได้ไหมครับ หลวงพ่อ เจ้าอาวาสพยักหน้า พอจะนอนได้ แต่อย่าไปตรงนั้นอีก แล้วก็ให้พวกเขาสวดวนก่อนนอน ท่องพาหงมหากาไว้ให้ขึ้นใจ เป้งก้มกราบหลวงพ่อทันที ดำก็เช่นกัน พวกเขาลุกขึ้นพร้อมกัน แต่ยังรู้สึกขาแข็งเล็กน้อย ใจเต้นแรง และอากาศรอบๆเหมือนเย็นเฉียบขึ้นอย่างกระทันหัน ในระหว่างที่เดินกลับลานเวที เป้งกับดำก็พูดคุยกันเบาๆถึงสิ่งที่ทั้งสองเจอ เอ็งฝันอะไรไหม เป้งถามเสียงแผ่ว ไม่รู้จะเรียกฝันหรือเปล่า กูเห็นคนแก่ห่มผ้าขาว ยืนมองอยู่ใกล้ๆต้นโพเลย เอ็งล่ะ ของกูเห็นแต่เงา เดินผ่านหน้าไปมา เหมือนคนเยอะ แต่ไม่มีเสียง เป้งตอบพลางยกมือลูบแขนตัวเอง เมื่อกลับมาถึงศาลาวัด บรรยากาศดูสงบขึ้นเล็กน้อย มีไฟจากหลอดนีออนสว่างอยู่ และเพื่อนๆคนอื่น ก็ทยอยเข้านอนแล้ว เป้งกับดำเลือกนอนในมุมใกล้ๆคนอื่น คราวนี้ไม่มีใครอยากแยกตัวไปไหนอีกต่อไป คืนนั้นเป้งนอนกระสับกระส่าย แม้จะไม่ฝันร้าย แต่ก็รู้สึกได้ถึงอาการใจเต้นแรง ราวกับร่างกายยังคงตื่นกลัวอยู่ลึกๆ รุ่งเช้า พระอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบฟ้า เสียงไก่ขัน เสียงลมพัดใบไม้ เป้งตื่นขึ้นมาก่อนใคร เขานั่งมองออกไปยังทิศหลังวัดอีกครั้ง ดวงตายังจับจ้องที่ต้นโพใหญ่ ยังไงก็ต้องขอขมาไว้ก่อน เขาพึมพำเบาๆ แล้วพนมมือขึ้นกล่าวคำในใจขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของสถานที่ และวิญญาณทั้งหลายที่อาจเคยโดนล่วงเกิน หลังเก็บของในวันสุดท้าย แป้งกับทีมก็เตรียมตัวเดินทางกลับ เจ้าอาวาสออกมาโบกมือลา และยังให้ลูกศิษย์ถือของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วย หลวงพ่อครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยพวกผมวันนั้น เจ้าอาวาสยิ้มบาง จำไว้ สถานที่ทุกแห่งมีเจ้าของ ถึงจะมองไม่เห็น แต่ก็ต้องให้เกียรติ อย่าลบหลู่อย่าท้าทาย อย่าดูถูก เป้งก้มหน้ารับคำอย่างเคารพ ครับหลวงพ่อ ผมจะจำไว้ ตลอดการเดินทางกลับ เป้งยังไม่พูดอะไรมากนัก สีหน้าของเขาดูคิดอะไรอยู่ลึกๆ เมื่อรถเคลื่อนผ่านโค้งเขา ผ่านหมู่บ้าน ผ่านวัดอีกมากมาย เป้งมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างเหม่อลอย หลังจากกลับถึงบ้าน เป้งไม่ได้เล่าเรื่องนี้กับภรรยาและลูกๆ เพราะไม่อยากให้ใครเป็นห่วง แต่เขากลับจุดธูปไหว้พระที่บ้านทุกคืน บางคืนก็นั่งสมาธิ บางครั้งก็เปิดธรรมะฟังเบาๆ เหมือนพยายามชำระจิตใจตัวเองให้สะอาดขึ้นหลายวัน และจากวันนั้นเป็นต้นมา เป้งไม่เคยกล้าไปนอนตรงบริเวณหลังวัดอีกเลย แม้จะยังรับงานกับวงมโนราเหมือนเดิม ไปทั่วทั้งภาคใต้ แต่ทุกครั้งที่ต้องแวะวัด เป้งจะพนมมือขอขมาเสมอ ก่อนเข้าไปในพื้นที่ มีอยู่คืนหนึ่ง เมื่อเป้งไปช่วยจัดงานวัดอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสงขลา ขณะยืนอยู่หลังเวทีกำลังต่อสายไฟ เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูว่า กลับมาอีกแล้วเหรอ เป้งหันควับทันที แต่ไม่เห็นใคร เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของใครในทีมงานแน่นอน เขานิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆ พนมมือไหว้ พร้อมกับกล่าวเบาๆ ผมมาทำงานครับ ไม่ลบหลู่ ไม่ล่วงเกิน ขออนุญาตครับ หลังจากนั้นเสียงกระซิบก็ไม่ดังขึ้นอีก
ไว้พบกันใหม่